สวัสดีครับทุกคน Welcome to Teacher's Diary นะครับ ไม่รู้ว่า อี พี เท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่หกก็เจ็ดนี่แหละครับ อี พี นี้นะครับพิชจะพาไปดูว่าเวลาคุณครูที่เป็นคุณครูผู้ชายเขาเข้าเวรเขาต้องไปนอนเวรที่โรงเรียน เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้พิชพาไปดูครับ ก่อนอื่นเลยคือเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ พิชก็ต้องไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเพื่อไปนอนเวรกันครับ อ่าโอเคพิชก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะไปนอนเวรนะครับ ซึ่งไอเทมที่เราจะเอาไปนอนเวรก็น่าจะมีแค่หมอน กระเป๋าคอมพิวเตอร์นะครับ เอาไปทำงาน แล้วก็ผ้าห่มน้อยก็พอนะครับ เพราะว่าพิชใส่เสื้อแขนยาวแล้วมันไม่น่าจะหนาวมากนะครับ โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเรา เดินทางไปห้องที่เราจะนอนเวรกันไปครับ ถึงแล้วนะครับ <laughs> ทุลักทุเลมาก โรงเรียนพิชเนี่ยก็จะให้นอนที่ห้องธุรการนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วพิชก็จะนอนโซฟานี่แหละนะครับ แล้วก็ถ้าวันไหนมีคุณลุงนักการมานอนด้วยคุณลุงเขาก็จะปูที่นอนนอนตรงนี้นะครับ ก็อยู่ด้วยกันสองคน วันนั้นก็จะอบอุ่นหน่อย แต่ถ้าวันไหนอยู่คนเดียวนี่ก็จะน่ากลัวหน่อยนะครับ ตอนนี้พิชร้อนมากดูเหงื่อ เพราะว่ารอบที่แล้วมาเนี่ยใส่เสื้อแขนยาว เพราะมันหนาวมันฝนตก วันนี้ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวมากลัวยุงกัดด้วย แต่ปรากฏว่าน่าจะอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวพี่จะกลับไปเปลี่ยนเป็นเสื้อแขนสั้นดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราออกไป ซื้อเสบียงที่เซเว่นแล้วค่อยกลับมาที่นี่กันไปครับ โอเคครับพิช กลับมาจากเซเว่นแล้ว เนี่ย หนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ แล้วคุณน้านักการยังไม่มาห้องนี้ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงมากว่าคุณน้านักการเนี่ยอาจจะนอนอยู่อีกห้องนึงนะครับ มันมีที่ให้นอนหลายที่นะครับ ก็ถ้าวันนี้ได้นอนที่นี่คนเดียวก็จะวังเวงหน่อย นะครับ <laughs> พี่เป็นคนที่กลัวผีมาก แต่ชอบฟังเรื่องผี งั้นก็เดี๋ยวพี่ก็จะลองท้องนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งทำงานสักเล็กน้อยนะครับ ทุกคนคือกำลังจะตรวจข้อสอบแบบชิลๆ อารมณ์ดีอารมณ์ดี แต่ปรากฏว่ามีงานด่วนก็คืองานสำรวจข้อมูลการรับเงินสนับสนุน สองพัน บาท วันนี้วันพุธตอนสองทุ่ม เพิ่งได้รับการแจ้งให้ให้สำรวจและขอข้อมูลภายในวันศุกร์ ห้องพิษมีเด็กในที่ปรึกษา สามสิบสอง คน คือสำรวจอะโอเค แต่ว่าต้องมีการถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าบุ๊กแบงค์ มันเยอะ โอเค ทำ อันดับแรกก็คือ <laughs> เดี๋ยวต้องไปสร้าง Google Form ให้เด็กกรอกข้อมูลก่อน ไป งานรีบ งานร้อน งานไฟไหม้ ใครบอกว่าเป็นครูยุคโควิดสบาย ว่าไม่เอาดิฉันแทบจะไม่ใช่ครูอยู่แล้ว ฉันแทบจะเป็นนักสำรวจคนหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ แทบไม่ใช่ครูคนหนึ่งแล้วอ่ะ ทำการให้เด็กๆกรอกข้อมูลอะไรแบบนี้ครับ สำหรับคุณครูที่เป็นคุณครูม.ปลายเนี่ยจะค่อนข้างง่าย เพราะเด็กๆอ่ะโตแล้ว เขาโตแล้วเขาจะค่อนข้างเข้าใจกลไกอะไรเหล่านี้ได้ง่าย แต่สำหรับคุณครูที่เป็นคุณครูม.ต้นเนี่ยก็อยากให้สู้ๆนะครับ เพราะว่าเด็กๆเขาอาจจะยังทำไม่เป็น อาจจะต้องรบกวนผู้ปกครองช่วยดูด้วย อันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากจะให้กำลังใจแล้วก็สู้ๆเท่านั้นครับคุณครูครับเดี๋ยวเราจะดับความหัวร้อนจากงานเร่งด้วยการพาไปเดินชมรอบๆโรงเรียนยามดึกนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ โอ้ยข้างนอกอากาศเย็นมากอะ ป่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูโรงเรียนคร่าวๆ อันนี้คือเครื่องสูบน้ำนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะล้นร่องนี้เลยครับ น้ำมันจะล้นร่องระบายน้ำ แล้วมันก็จะท่วมขึ้นมาตรงนี้ ท่วมขึ้นมาจนถึงเนี่ย ถ้าวันไหนเนี่ยที่ไม่มีเครื่องสูบน้ำแบบนี้ แต่ก่อนนะมันไม่มีเครื่องสูบน้ำ มันก็จะท่วมไหลเข้ามา ไหลเข้าไปห้องธุรการ ก็ต้องช่วยกันเนี่ย เอาไม้ถูพื้น เอาม็อบเนี่ยมาดันออก แต่ทุกวันเนี้ยดีขึ้นแล้วครับ ก็คือถ้าสมมุติฝนตกแล้วน้ำระบายไม่ทันน้ำไหลท่วมก็แค่เสียบปลั๊กเครื่องดูดน้ำ แล้วก็เอามันไปเทออกทางด้านนู้น ซึ่งดูท่าแล้ววันนี้มีแววสูง มีโอกาสสูงว่าฝนจะตกนะครับ ฉะนั้นพิชก็จะต้องคอยระวัง ถ้าสมมุติฝนตกเมื่อไหร่นะครับ พิชก็จะต้องคอยมาดูว่าน้ำล้นหรือยัง ถ้าน้ำล้นแล้วพิชก็ต้องมาเปิดเครื่องเจ้านี้ให้มันทำงานนะครับ อากาศเย็นสบายมากครับ แล้วก็ วังเวงมากด้วยนะครับ ทุกอย่างเงียบนะครับ แต่ว่าโรงเรียนเราก็ทุกอาคารก็จะต้องเปิดไฟนะครับ เพื่อแบบว่าแบบว่ามีขโมยขโจรอะไรกล้องวงจรปิดก็จะสามารถ จับได้นะ พี่ไม่กล้าเดินไปไกลหรอก พี่กลัว แนวโน้มว่าฝนจะตกแบบ น่าจะตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคืนนี้ก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ดูเหตุการณ์ที่พี่จะต้องเปิดเครื่องสูบน้ำไหมนะครับ จะบอกว่าเวลาน้ำมันท่วมเนี่ยมันท่วมตั้งแต่ตรงนี้นะครับตายไหลไปตามร่องเลยไหลไปจนสุดอาคารเลยก็คือมันจะท่วมทั้งหมดมันจะไหลเข้ามาหมดฉะนั้นบริเวณนี้ครับห้องธุรการเอ่ยห้องวิชาการเอ่ยแล้วก็ห้องแนะแนวตรงสุดท้ายเนี่ย เปียกหมดถ้าไม่มีใครมาดันน้ำออก ก็จะเป็นหน้าที่ของครูเวรซึ่งมีกี่คนหนึ่งคน อากาศข้างนอกลมเย็นมากนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบจะ สามสี่ ทุ่มแล้วมั้งเดี๋ยวดูเวลาแป๊บ ดูยังไง อ่ะสามทุ่มนิดๆแล้วนะครับคุณครูบางคนบางท่านยังคงทำงานอยู่ด้านบนอยู่เลยนะครับ นี่แหละครับครูไทย ใจเข้มแข็ง <laughs> อ่ะตรงนู้นเห็นไหมครับชั้นสองห้องคอมเห็นไหม ยังมีคุณครูทำงานอยู่เลย สู้ๆครับ จริงๆพี่ควรจะนั่งกลับไปนั่งตรวจข้อสอบแล้วก็กรอกคะแนนนะครับแต่ว่าพี่ไม่มีอารมณ์แล้วอ่ะ มันโดนแบบขัดฟิลด้วยแบบงานเร่งเมื่อกี้แล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่า เซ็งไม่อยากทำแล้ว โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จะหกทุ่มแล้วเดี๋ยวพี่จะ นอนเลยแล้วกันนะ แต่พี่จะไม่ปิดไฟหรอกเพราะพี่กลัว นอนครับแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าถ้าฝนไม่ตกถ้าฝนตกก็เจอกันตอนเปิดเครื่องสูบน้ำ บาบุยไปนอน
ทุกคนตอนนี้ก็จะประมาณหกโมงแล้วกำลังจะหกโมงเช้าแล้วเพชรก็ กลับมาบ้านพักนะครับ มานอนต่อก่อน นอนที่ นั่นไม่ได้เลยนอนที่ห้องธุรการ ไม่ไหวอ่ะแบบ ยุงก็เยอะแล้วก็ร้อน นอนไม่เคยหลับเลยเวลาไปนอนเวรก็ โอเคกลับมานอนต่อนะครับสำหรับ vlog นะครับรีวิวการเป็นครูเวรวันนี้ก็ไม่ challenge เพราะว่าฝนไม่ตกนะ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้าสำหรับ อืม คิดไม่ออกเลยพูดอะไรต่อบ๊ายบายครับ ไปนอนก่อน